วันที่สิบเอ็ดเดือนนี้จะมี special ที่บ้านใหม่ของโตเกียวนี่คือบ้านใหม่ของพวกเราที่นี่แต่มันยังไม่สร้างเนาะเรายังมีพื้นที่เปล่าๆพี่หนุ่มมาพูดให้ฟังสิ
ครับ
วันที่สิบเอ็ดนี้ใครเข้าสิบใครเข้ากลุ่มที่ใครเข้ากลุ่มยี่สิบเจ็ดเนาะ
แมน
ดูสิบเอ็ด
แมน
ดูสิบเก้าวันจริง
แมนครับ
สองวันนี้ดู
คุ้มมาก
แล้ววันที่สิบเอ็ดนี่คือ คุ้มตั้งแต่วันสิบเอ็ดแล้วเพราะว่าอะไรแพลนคือ
วันที่สิบเอ็ดบอกเลยว่านี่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  มัน
เจ้า
มันจะเป็น special เนาะ
เจ้าเคยเห็นเจ้าเคยเห็น ทุ่ง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเออเขาเรียกว่าอะไรเป็นแบบ
เขาชนไก่
เขาชนไก่ไหมเราจะยกเขาชนไก่ไว้นี่เลยที่มันต้องตะลุยผ่านด่านนั้นนี่นู่น
อ่า ตรงโน้นน่ะเหมือนทหารใช่ไหมแต่ตรงเนี้ยหนักกว่านั้นอีก
เออ เพราะว่าเราสร้าง
<laughs>
เราจะสร้างเองทุกอย่าง
ใช่
เราจะไม่ไปเช่าใครเลยแล้วตอนนี้ฝนจะมาแล้ว
แมน <laughs> เหลี่ยมมาพี่น้อง
เออลม
มันเหลี่ยมมากน่ะ
ลมดีฝนดี
พี่เดียวพี่เดียว
ทีเดียว
มานี่
เร็วเร็วเร็ว
เขามา spoil นิดนึง
spoil
ยืนใจต้นไม้ไงเนี่ย
spoil spoil
ไม่เราจะมา spoil ว่า
เอาเบิ่งงู
อี พี ยี่สิบเจ็ดนี้ เป็นโตเกียวลำซิ่งปีเลยเพราะเราไม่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 ประโยชน์หรอ ยี่สิบเจ็ดนี้ดูวันที่สิบเอ็ดเนาะ
ค่ะ อีเวนท์ที่สิบเอ็ด
สิบเอ็ดแล้วก็สิบเก้าวันจริง
ใช่
ก็คือเราจะคำว่าเราจะเอาหมอลำซิ่ง ของภาคอีสานเนี่ยมารวมอยู่ในโตเกียวมิวสิก
เขาเห็นเขาเห็นหมอลำมูไปแล้วบัดนี้เขากระสิแบบหมอลำซิ่งนี่จะต่างกันก่อนล่ำก่อนยังวิธีการลองวิธีการล่ำเพื่อสีต่างกัน
เออ เออ อืม
กันเลย มันก็จะเป็นอีกรสชาติหนึ่งที่ที่จะได้เห็น
เอา ซีแกมลำซิ่งเป็นไงล่ะยูนี่ลำซิ่งเป็นไงล่ะเออสแตมลำซิ่งเป็นไงล่ะต้องรอติดตามแน่
แต่อันนี้จะเป็น แต่แต่ประเด็นจะเป็นก่อนล่ำสิ่งเดินนางเดออย่างมีแค่มีหมอแคนเด็บ
แล้วหมอแคนเป็นใครล่ะ
อา
เออหม่อแคนแบ่งเป็นสองทีมสมมติซีแกมเป็นทีมหนึ่ง ยูริเป็นทีมสองพวกสูสองคนเนี่ยต้องแบ่งกันเราต้องไปหาต้องไปต้องไปดีไซน์หมอแคนมาดีไซน์แดนเซอร์มา
อ่า ก่อนล่ำมา
ดีไซน์ก่อนล่ามาดีไซน์โชว์มา
เออ สิเป็นจังไหนสิเทสจังไหนกันแต่แต่ละทีมก็จะมีหัวหน้าทีมเดียวนี่
ใช
หัวห่น้าทีมก็จะเป็นอย่างก่อนกูรูเป็นมืออาชีพล่ำสิ่งเลย
อืม
ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งมวน
แล้วสองทีมจะมีทั้งหัวหน้าทีมทั้งสองเป็นหมอเป็นระดับครูหมอลำเลยระดับระดับมืออาชีพ มีทั้งครูเอ้ยมีมีทั้งหัวหน้าแล้วก็มีทั้งโค้ช เบอร์ไหมนี่
โค้ชมาสอนอีกต่างหากเด้อ่าก็
เบอร์อยู่ดิ
เด็กหน่อยก็ต้องเป็นน้ำเด็กหน่อยก็ต้องล่ำสิ่งเป็นน้ำ
อืม
ว่าเป็นลองเพลงลองเพลงธรรมดานี่คือธรรมดาเด้
เออ
ล่ำสิ่งกับอีกแบบหนึ่ง
เออ
อ่า
พี่น้องถ้าใครซื้อวันนี้นะผมผมจะเตือนนะว่าใครซื้อวันนี้สิบเอ็ดนะ บอกเลยว่าเราจะเนรมิตเนรมิตตัวนี้เลย
เดือนนี้
ปกติเราไปเช่าค่ายนั่นค่ายนี่เขายงเขาใหญ่ครั้งนี้เรามีที่เป็นของตัวเองแล้วอาณาจักรกว้างมากเราจะสร้างขึ้นมาเองเลย
ปัญญาก็ได้จ้าดับเลย
นี่ไงคนปั่นหญ้า
<laughs> ขอเสียงว่าปัญญาก็พ่อยหนุ่ม
เออ
ให้กิจกรรมแล้วเรากัน ปากกาเลยดำหน้าต่อ
แมนปากกาดับหน้าค่ะ กากับยูนี่ค่ะอยุห่างคางนี่ค่ะ
อืม
คุณไหมมาบัด
แมนพี่น้อง โอ้ยบรรยากาศดี
ใคร รอเดี๋ยวไปรอลุ้นอยู่ดีใช่ ยูริลำซิ่งเป็นไงล่ะ
ซ้ำได้เรียนล่ำเลยเด้
สแตมยังไงล่ะ ชินจังลำซิ่งเป็นไงล่ะและหลวงไหมล่ะต้องรอติดตามอืมลีโอก็เลิศลำซิ่ง
ทุกคนจะต้องได้เรียนลำซิ่ง
แต่ จำไว้ว่าสองทีมนี้จะมีหัวหน้าทีมที่เป็นศิลปินระดับหมอลำซิ่งอันดับหนึ่งอันดับต้นๆไม่ใช่หนึ่งสิอันดับต้นๆของภาคอีสาน
ท่านบอกว่าเป็นหมอลำซิ่งเนี่ยต้องคนนี้
ใช่เพลงเขาก็ดัง
ป้าจำเรียนพิเศษเลยเด้นี่
แมน
เพลงนี้วงเพลงนี้วงเราวงเราเขาก็ร้องเด้
แมน ทุกคนรู้จัก เอ
ใช่
อวงการลำซิ่งต้องรู้จัก
ซ้ำเรียนล่ำจริงเลยล่ะนี่
ค่ายเราก็ร้องเหมือนกันเพลงนี้ที่ที่เขาจะมานี่
หรือใครไม่เคยฟังลำซิ่งก็ต้องเคยฟังเพลงของศิลปินท่านนี้
แต่คนคนอีสานบ้านเราต้องคุ้นเคยหมอลำซิ่งอยู่แล้วแหละ
แมน
เพราะว่านำนำแบบว่างานวัดงานสวดกินดอมันจะมีหมอลำซิ่งอยู่เรื่อยๆอยู่
เป็นอี
แมน
พี เรียนพิเศษ
ด้วยก็เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันบ่คือร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลงธรรมดา
บอ ใช่ดึง
ตอนลำซิ่งมันจะอีกแบบหนึ่ง
ดึงความสามารถของเด็กน้อยดึงออกมาเหมือนไอ้บันเทิงศิลป์ที่ทำมาเมื่อกี้ก็คือดึงความสามารถเด็กน้อยออกมาเยอะมาก
แมนครับ
อืม
บอกเคยล่ำ ล่ำล่ำอย่างก่อนล่ำก่อนล่ำมูบ่คือกันเด้ล่ำซิ่งกับอีกเป็นแบบหนึ่งค่ะ
ลำซิ่งจะมีความห่าวกว่าเก่ามีความสั้นนุ่งสั้นนุ่งเล็ก
ทะเลน เออสนุก
มี ลามกดูอันนี้อันนี้ต้องบอกว่าลำซิ่งมันต้องมีลามกนะห้ามดราม่านะเพราะว่า
อ่า
คือ
เพื่อนเป็นยังซี่
คือศาสตร์ของเขามันจะมีความลามกนิดๆความแบบทะเลนนิดๆ
หยิกแก้มหยอกมีความเอียง
มีอัน
หยอกกัน
อวัยวะคำว่าเกี่ยวของ
อ่า
อันนี้คือศาสตร์ของหมอลำซิ่ง
เกี่ยวกันเพื่อนมาเกี่ยวกันใช่ใช่หมอลำซิ่งฝ่ายหญิงกับฝ่ายชายจะเกี่ยวกัน
เกี่ยวกัน อี พี